ครับสวัสดีครับแฟนเพจ เอฟ ซี ผู้ติดตาม ผ่านทาง Facebook ทางช่อง YouTube Instagram และ TikTok ทุกท่านนะครับวันนี้ก็กลับมาพบ กันเช่นเคยนะครับกับผมนพดลคนดวงดี ก็เป็นรายการ ส่องพระผ่านเลนนะครับพระสวยๆแต่ละวันเราก็จะมี พระใหม่ๆสวยๆมานำเสนอให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ วันนี้ก็จะเป็น เป็นหลวงพ่อทวดนะครับ พอหลวงพ่อทวดปีศูนย์แปดเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผ่าปากทุกต้นๆนะครับ เราก็มาว่ากันเลยนะครับ ครับ <coughs> ก็จะเป็น เหรียญ เลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ด้านหน้าหลวงพ่อทวดด้านหลังหลวง พ่อทิมนะครับ นะครับปีศูนย์แปดนะครับสวยๆนะครับ นะครับ ก็เรามาให้ชมกันก็สวยตาม ตามภาพเลยนะครับ ในมือเซียนนี่ ผมคิดว่าหลายๆท่านก็ต้องโดนกันนะครับ แต่ที่นี่เซียนก็ยังมาเลือกเช่าซื้อหากันนะครับ สภาพสวยๆชัดเจนงามทุกประการนะครับครับ รุ่นผ่าปากยุคต้นๆนะครับก็จะมีอยู่สองเหรียญนะครับรุ่นปีศูนย์แปดนะครับ ท่านก็สามารถ สอบถามเข้ามาได้นะครับ ก็จัดให้ไปเลยนะครับ รายการเหรียญละ สามพัน นะครับ ค่าส่งหกสิบบาทนะครับ นะครับ โอเคนะครับ สองเหรียญผ่านไป นะครับอันนี้ก็จะเป็นเหรียญ แจกกรรมการนะครับรุ่นนี้เป็นเนื้อ สามเค นะครับ สำหรับแจกกรรมการเนื้อ สามเค รุ่นเสาห้าปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ เป็นเนื้อ สามเค นะครับ ครับนั่นหลังหลวงพ่อทิม เนื้อ สามเค สวยๆนะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ ปัตตานีพุทธาภิเษก เสาห้าขึ้นห้าค่ำเดือนห้าพศสองพันห้าร้อยหกสิบนะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบ เหรียญไม่ผ่านการใช้งานนะครับสวยแชมป์สากลนิยมเลยนะครับ จัดไปเลยนะครับเหรียญนี้อยู่ที่ สี่พัน ครับ สี่พัน นะครับ สนใจก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อได้นะครับ ผ่านทางเพจนะครับ ข้อความมาเลยนะครับ โอเค ถัดมานะครับก็จะเป็น เหรียญเสมาพุทธซ้อนนะครับเหรียญเสมาพุทธซ้อนนี่ก็จะมีอยู่ สามเนื้อนะครับเสมาพุทธซ้อนเสมาพุทธซ้อนนะครับ นะครับ ที่เห็นอยู่นี่ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ เดี๋ยวชมข้างในเลยนะครับ เสมาพุทธซ้อน นะครับ สวยงามนะครับเสมาพุทธซ้อนนะครับ หลวงพ่อทวดกับหลวง ปู่ทิมนะครับ เป็นเสมาพุทธซ้อนนะครับ ก็จะเป็นรุ่นสร้างพิพิธภัณฑ์นะครับ ด้านหน้าหลวงปู่ทวดและอาจารย์ทิม ด้านหลังก็จะเป็น สถูป หลวงปู่ทวดนะครับนะครับสวยงามมานะครับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะครับ สถูปหลวงปู่ทวดนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ ก็จะมีอยู่สามเนื้อ อัลปาก้านี่ก็จะ มีเนื้อทองแดงลมดำนะครับ ครับ ทองแดงลมดำนะครับครับ ครับสวยๆนะครับ เหรียญใหม่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ออกจากวัด โอเคนะครับเหรียญนี้ก็ สอบถามเข้ามาได้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทจัดเลยนะครับ ค่าส่งหกสิบบาทนะครับ ทุกเหรียญมีค่า จัดส่งหกสิบบาทนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหรียญนะครับเหรียญทองแดงนะครับ เหรียญอันนี้ก็เป็นทองแดง นะครับ เหรียญใหม่ป้ายแดงนะครับ อันนี้ก็จัดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับค่าส่งหกสิบบาท ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาได้เลยนะครับโอเคครับผม ผ่านไปนะครับ สามเหรียญผ่านไป จัดไปจัดไปนะครับ นี่ก็ผ่านไปแล้ว ต่อมาก็จะเป็น หลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับด้านหน้าเป็น หลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโตนะครับด้านหน้านะครับนี่ครับ เป็นหลวงปู่ทวดพิมพ์หัวโต นะครับ ด้านหลังก็จะเป็น พระครูโสพลนะครับหรือหลวงปู่ทิมนะครับนะครับปี ห้าห้านะครับ ปีห้าห้านะครับอันนี้เป็นทองแดงรมดำนะครับจัดไปเลยครับแปดร้อยห้าสิบ มีค่าขนส่งหกสิบบาทนะครับ อันนี้ก็จะมีอยู่สองเหรียญนะครับ หมดแล้วหมดเลยนะครับ โอเคครับ ท่านใดสนใจก็จัดเลยนะครับ ด่วนๆเลยนะครับ อ่าต่อมาก็จะมา ครับ ต่อมาก็จะเป็นเหรียญเสมาหน้าเลื่อนนะครับปีห้าเจ็ดนะครับ เนื้อทองแดงชุบนิกเกิลนะครับปีห้าเจ็ด นะครับ เสมาหน้าเลื่อนนะครับตอนนี้ ด้านหลังก็หลวงปู่ทิมนะครับปีห้าเจ็ดนะครับ ตอนนี้ก็ให้บูชาอยู่ที่เหรียญละ ห้าร้อยนะครับก็จะมีอยู่ เอ่อเนื้อเนื้อเดียวนะครับเป็นเนื้อนิกเกิลนะครับ รุ่นนี้นะครับ ปีห้าเจ็ด ครับ เอ่อถ้าปีหกห้าก็จะเป็น เนื้อทองแดงรมดำนะครับ นะครับ เนื้อทองแดงรมดำ นะครับก็จะให้บูชาอยู่ที่ เหรียญละสามร้อยนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ นะครับจะเป็นปีหกหกห้านะครับ อันนี้ก็จะจำหน่ายให้บูชาที่เหรียญละสามร้อยค่าส่งหกสิบนะครับ ท่านใดสนใจก็ inbox เข้ามาเลยนะครับ ผ่านทางเพจทาง ช่อง YouTube Instagram TikTok นะครับ โอเคเหรียญสุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเสมาหน้าเลื่อนเช่นเดิมนะครับ ก็จะเป็นเนื้อทองแดงรมดำ หลังหนุมานเชิญธงนะครับอันนี้ก็จะเป็นกรณีพิเศษ สร้างในกรณีพิเศษนะครับเหรียญนี้นะครับ นะครับ ก็จะมีกล่องให้เรียบร้อยนะครับ สวยนะครับ นะครับ ก็ดูนะครับ เป็นหลวงพ่อทวด พิมพ์เลื่อนสมณศักดิ์ หลังหนุมานเชิญธง รุ่นชนะศึก มหาพุทธาภิเษก วาระแรกณวัด ปฐมบุตร พี่สาย กรุงเทพมหานคร ในวันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ครับวาระที่สองณวัดบ้านแพงอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา วัน วันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พร้อมทั้งปลุกเสกเดี่ยวจากพระ คณาจารย์ดังอีก หลาย อีกหลายรูป นะครับ รุ่นนี้นะครับเป็นรุ่น ที่ เราสร้างกรณีพิเศษเลยนะครับ ครับ สวยๆครับ โอเคนะครับเปิดให้บูชาที่เก้าร้อยบาทนะครับนะครับเหรียญนี้ก็ ตอนนี้ก็มีอยู่เหรียญเดียวนะครับท่านใดสนใจก็ inbox สอบถามเข้ามาได้นะครับ เลือกเช่าซื้อหาบูชากันได้นะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับ เดี๋ยววันถัดไปเราจะมีพระรุ่นอะไรใหม่ๆสวยๆมาให้ได้ชมอีกก็คอยติดตามกันนะครับก็อย่าลืม กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับเพื่อท่านที่จะไม่ได้พลาดชมภาพสวยๆจาก ทางเรานะครับโดยการส่องภาพผ่านเลนส์กับนพดลคนดวงดีนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ